สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ป้าน้ำสิเฮ็ดยำปลานิลเด้อ ได้ปลานิลมานี่ล่ะ นี่แกะออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เผาแล้วแกะแล้ว แล้วก็ตำใส่พริกเรียบร้อย พริกขั่ว พริกสดเฮานี่ล่ะขั่ว เลยได้ออกมาเป็นแบบนี้ล่ะ บัดนี้สิยำค่ะ ใส่หอม อันนี้ตะไคร้นะคะ นี่ใส่ตะไคร้ ใส่ตะไคร้ ใส่ชูรสนำ อันนี้สิเป็นหอมต้น ซี่หอม ผักหอมเปรย์ ผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็ต้นหอมนำหน่อยหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราใส่หอมแดงกับตะไคร้ไปแล้ว อันนี้สูตรเด็ดคือ มันต้องมีน้ำปลาร้าลงนำเด้ค่ะ ยำน้ำปลาร้าค่ะ นี่คือสูตรที่สิเฮ็ดให้แซ่บ พากันลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ถ้าผู้ใดบ่ทันเคยกินค่ะ นี่นะคะ คนให้เข้ากันเลย ใส่ตะไคร้นี่คือมันสิดับกลิ่นคาวของปลานิลเด้อค่ะ หอมอย่างเดียวเอาบ่อยู่ เราต้องใส่ตะไคร้นำ อันนี้คือบ่แม่นป่นเด้อจ้ะ เอิ้นว่ายำ เฮ็ดคือลาบนั่นล่ะ แต่ว่าเราบ่ใส่ข้าวคั่ว คล้ายๆ กันกับลาบ หน้าตาก็สิเป็นตากินเด้อค่ะ บัดนี้คือแล้วแล้ว แล้วแล้ว ป้าน้ำสิขออนุญาตซิมเบิ่งจักหน่อยหนึ่ง แซ่บขนาดค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ